ดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เมื่อเช้านิกกี้ตื่นขึ้นมานะคะ ก็มีน้องคนหนึ่งอยู่ประเทศ มีน้องคนหนึ่งอยู่ประเทศเยอรมนีนะคะ ส่งข้อความมาหานะคะ ว่าคุณนิกกี้คะ สามีเพิ่งจากไปเมื่อปีที่แล้ว และลูกสาวอายุเพิ่งเจ็ดขวบนะคะ รู้สึกสงสารลูกมาก ไม่รู้ว่าลูกเสียใจมากไหม ไม่รู้ว่าลูกมีบาดแผลทางใจไหมที่พ่อจากไปนะคะ และจำเป็นไหมที่จะต้องพาลูกสาวของเขาอายุเจ็ดขวบนะคะ ไปหานักจิตวิทยาหรือไปหาจิตแพทย์ นิกกี้บอกก่อนนะคะว่าไม่ไม่พาไปหานักจิตแพทย์ทันทีนะคะ เพราะพาไปหานักจิตแพทย์เขาก็จะต้องให้ยาเนาะ แต่ถ้าหากถามว่าจะพาไปหานักจิตวิทยาไหมนะคะ นิกกี้คิดว่ายังไม่ควรค่ะ หนึ่ง น้องไม่มีอาการอะไรนะคะ สอง นิกกี้ต้องกลับมาถามคุณแม่นะคะ นิกกี้ส่งข้อความไปหา เอ่อ เพื่อนของเราคนไทยคนนี้ที่ประเทศเยอรมนีแล้วนะคะว่า <coughs> ก่อน ก่อนอื่นนิกกี้จะต้องถามก่อนว่า คุณแม่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เวลาที่เราอยู่ต่างประเทศ แล้วเราสูญเสียคู่รักของเรา คู่ชีวิตของเรา แล้วเราก็มีลูกด้วย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักเนาะ พี่น้องเราก็ไม่มีนะคะ ฉะนั้นนี่ก็อยากจะถามว่า ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทย อยู่เมืองนอก เวลาที่สามีของเราจากไป เราก็เสียใจ ตัวเป็นแม่นะ ไม่เป็นแม่ก็เสียใจ ใครๆก็เสียใจนะคะ แต่นิกกี้จะถามก่อนว่า ก่อนที่จะช่วยลูก นิกกี้จะต้องรู้ก่อนว่าสุขภาพจิตกับสุขภาพกายของคุณแม่เป็นอย่างไรนะคะ <coughs> คุณแม่ อยู่กับการสูญเสียอย่างไรบ้าง คุณแม่ นะคะ ช่วงที่คุณพ่อจากไป คุณแม่มีอารมณ์อย่างไรบ้าง มีใครคอยเข้ามาช่วยคุณแม่บ้างไหมนะคะ สวัสดีค่ะ กิติรัตน์ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล เวน เวนดี้ <laughs> สวัสดีค่ะ กิติรัตน์ ฟังไปกับนิกกี้ก่อนเนาะ เกี่ยวกับเรื่องการสูญเสียคู่รักในต่างแดน แล้วเวลาที่เรามีลูกเราต้องทำอย่างไร หนึ่ง กลับมาดูแลตัวเองนะคะ ถามตัวเองว่าตอนนี้ตัวเองรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเรามีวิธีอยู่กับความ เสียใจการสูญเสียคนรักของเราอย่างไร เราก่อนนะคะ ทำไมจำเป็นจะต้องเป็นเราก่อน เพราะว่าลูกเนี่ยเขาก็รู้สึกค่ะ เขาก็รู้สึกเสียใจ แต่สิ่งที่เขารู้สึกเสียใจมากกว่าก็คือความเสียใจของแม่ในการจากไปของพ่อ แล้วลูกเนี่ยช่วงเวลาที่ คุณแม่สูญเสียคุณพ่อไปเนี่ยนะคะ <coughs> มันจะเกิด เอ่อ กระบวนการอะไรบางอย่างที่ซับซ้อนเกิดขึ้น สวัสดีค่ะ เป็กกี้ รบกวนอ่าน WhatsApp ไปด้วยนะคะ ทักไปแล้วค่ะ เดี๋ยวนิกกี้อ่านให้นะคะ แล้วเดี๋ยวนิกกี้ตอบออกมาตอบแบบนี้นะคะ ตอนนี้นิกกี้ขอตอบอันนี้ก่อนนะนะคะ ว่า เอิ่ม การที่ลูกของเราจาก เอ่อ จากการที่สามีของเราจากไป คุณพ่อของเด็กจากไปเนี่ยนะคะ พอเราเสียใจมากเนี่ย ลูกเขาก็มีความเสียใจของเขา แต่ลูกทุกคนจะมีหนึ่งอย่างค่ะ เขา เขาจะรู้สึกเสียใจมาก แล้วเจ็บปวดมาก ถ้าแม่ของเขา หรือพ่อของเขาเสียใจ แล้วลูกจะทำอย่างไรรู้ไหมคะ สวัสดีค่ะ เป็กกี้ค่ะ ลูกจะทำอย่างไรรู้ไหมคะ ลูกก็จะเข้ามาปกป้องและดูแลพ่อ คุณพ่อหรือคุณแม่ที่กำลังเสียใจอยู่ ไอกระบวนการตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นกระบวนการที่กลับกลับตาลปัตรกันนะคะ ปกติแม่กับพ่อจะดูแลลูก แต่เวลาเราเสียใจเราอ่อนแอ ลูกเขาจะกลับมาดูแลเรา แต่พอเวลาลูกเขากลับมาดูแลเราเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ไม่ปกติ เพราะหนึ่งเด็กยังเป็นเด็กอยู่ เด็กทำไม่ได้ เด็กทำไม่ไหว สอง ถ้าหากเด็กทำอย่างนั้น เด็กจะต้องเอาความเศร้าของตัวเอง เอาความเจ็บปวดของตัวเองเนี่ย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แต่จะต้องเอาตัวเองเนี่ยมาช่วยคุณแม่ก่อน เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องเก็บกดอารมณ์ว่าห้ามเสียใจ เดี๋ยวแม่รู้ว่าเราเสียใจ เดี๋ยวแม่จะยิ่งเสียใจไปกันใหญ่ ซึ่งการกระบวนการแบบนี้เนี่ย มัน ในระยะยาวมันไม่ดี มันไม่ดีนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะบอกให้ว่าแก้ไขยังไงนะคะ ก่อนอื่นมาทำความความเข้าใจกันก่อนว่า เวลาที่เราสูญเสียคนที่เรารัก คุณแม่ คุณพ่อของเรา สามีของเราใครก็ตาม มันจะมีอยู่ห้ากระบวนการ เหมือนกันทุกคนนะคะ กระบวนการแรก แต่จะมากจะน้อยต่างกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็กกี้ ขอบคุณนะคะ ที่เป็นให้กำลังใจนิกกี้นะคะ ห้ากระบวนการนะคะ กระบวนการที่หนึ่งนะคะ เวลาที่เราสูญเราสูญเสียคนที่เรารัก เราจะบอกว่า เฮ้ย ไม่จริงหรอก ไม่ใช่มั้ง เราจะรู้สึกเหมือนปฏิเสธความเป็นจริงนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นทุกคน แต่คร่าวๆทุกคนจะเป็นคล้ายๆกันแบบนี้ สอง จะรู้สึกโกรธ ทำไมถึงทิ้งฉันไปอยู่คนเดียวนะคะ จะรู้สึก ทำไมเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆเธอก็รีบด่วนจากไป เธอป่วยอยู่แบบนี้ แล้วทำไมถึงทิ้งให้ฉันอยู่กับลูกสองคนสามคนคนเดียว ทำไมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีอารมณ์แบบนี้ ไม่ใช่โกรธกระฟัดกระเฟียดไม่ใช่นะคะ แต่จะรู้สึกโกรธเล็กๆ ถ้าใครมีความรู้สึกปฏิเสธ ความรู้สึกโกรธ ทำได้อย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องปฏิเสธตัวเองว่า เอ้ย ห้ามโกรธนะนะคะ ยอมรับซะว่าตอนนี้เรารู้สึกโกรธอยู่นะคะ พอถ้าหากเรายอมรับ เพราะมันเป็นกระบวนการของมัน เดี๋ยวมันจะเข้าสู่กระบวนการที่สามนะคะ กระบวนการที่สามก็รู้สึก ทำไมรู้ไหมคะ อยากหาทางออกละ จะทำยังไงดีให้อยู่กับอารมณ์ของการสูญเสียอย่างนี้ได้ จะทำอย่างไรดีให้อยู่กับอาการโกรธเหล่านี้ได้ หลายๆคนก็จะไปดื่มเหล้า หลายๆคนจะไปใช้ยาเสพติด หลายๆคนจะไปหาวิธีการออกกำลังกาย หลายๆคนจะไปอยู่กับการทำงานที่หนัก หลายๆคนจะใช้ชีวิตที่จะต้องหักโหมเพื่อที่จะไม่ต้องคิดในสิ่งที่ทุกข์อยู่นะคะ ถ้าหากคุณสังเกตว่าตัวเองเป็นแบบนั้นนะคะ ขอให้รู้ตัวซะว่าเอ๊ะ เรากำลังทำอยู่หรือเปล่า เพราะเวลาที่เราหาเรื่องหาสิ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจ เรามักจะไม่อยู่กับความทุกข์ของเรานะคะ มันก็เป็นวิธีการที่อยู่ได้แบบนึง แต่ถามว่าอยู่ได้นานไหม ได้นานมากนะคะ แต่ถามว่ามันช่วยได้ไหม มันช่วยไม่ได้นะคะ เพราะท้ายสุดความทุกข์ก็จะกลับมา โอเค ถึงพอเข้าไปผ่านเข้ากระบวนการที่สี่นะคะ จะเกิดอะไรขึ้น เราจะรู้สึกเศร้าโศกเสียใจมาก จะยอมรับกับการสูญเสียว่า ดูสิ เราเขาจากเราไปแล้วนะ ถึงตอนนั้นล่ะค่ะ ที่ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า mourning นะคะ mourning ก็คือเริ่มอยู่ในการยอมรับการสูญเสียครั้งนี้ว่ามันเจ็บมาก ว่ามันไม่ดีมาก อันที่ห้านะคะ พอเริ่มเสียใจมากนะคะ เศร้าใจมาก ก็จะเริ่มเข้าระ เอ่อ กระบวนการที่ห้าก็คือยอมรับ พอยอมรับได้เนี่ย มันจะเหมือนทุกอย่างลงตัว เราจะไม่ได้ลืมการสูญเสียของเราคิดครั้งใด เราก็จะเสียใจ แต่เราสามารถอยู่กับมันได้ พอเมื่อกระบวนการ ห้ากระบวนการ ห้าสเต็ปไปจนครบนะคะ ชีวิตเราก็จะดำเนินต่อไปนะคะ ผู้หญิงคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหลายๆคนนะคะ ก็จะต้องถามตัวเองว่า เอ๊ะ จำเป็นที่ต้องอยู่กับตัวเอง ตัวเองแบบนี้ไปจนตลอดหรือไม่ หลายๆคนก็ตัดสินใจที่จะมีคู่ครองใหม่นะคะ ถ้าหากใครตัดสินใจแบบนี้นะคะ นิกกี้ก็ต้องบอกว่ายอมรับหนึ่งอย่างนะคะ เราไม่ได้อยู่เมืองไทย เราไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมไทยอีกต่อไปนะคะ เราอยู่ในวัฒนธรรมต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็มีทางเลือกหลายๆทางนะคะ หลายๆคนเลือกที่จะอยู่คนเดียว ถ้าหากเลือกที่อยู่คนเดียวก็โอเคนะคะ เราก็ต้องชั่งใจว่าอะไรดีในผลระยะยาว และอะไรไม่ดีในผลระยะยาว โอเคไหมคะ เรื่องตรงนั้นนิกกี้ยังไม่ขอลงนะคะ แต่เสร็จแล้วในการที่จะกลับมาดูแลลูกของเราที่เขาสูญเสียของพ่อพ่อของเขาไป คุณแม่จำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองก่อน เพราะถ้าหากคุณแม่มียังอยู่ในขั้นกระบวนการแบบนี้ยังรับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ลูกจะกลับเข้ามาช่วยเรานะคะ ลูกจะกลับเข้ามาช่วยเรา แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคสำหรับลูกนะคะ ในกรณีของน้องคนนี้ที่อยู่เมืองไทย สวัสดีค่ะ พัชรากร สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟังนิกกี้ เวลาที่ลูกเข้ามาช่วยเรา เวลาที่เรามีอารมณ์เศร้าใจและสูญเสียเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่โอเคสำหรับลูก เพราะลูกจะต้องเก็บกดอารมณ์ ถ้าลูกเก็บกดอารมณ์ในระยะยาว อารมณ์ของลูก ลูกจะบอกกับตัวเองว่าฉันอ่อนแอไม่ได้ ถ้าฉันอ่อนแอ เดี๋ยวแม่ของฉันจะทุกข์ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าหากคุณแม่สังเกตนะคะว่าเอ๊ะทำไมลูกพ่อเสียทั้งคน ทำไมไม่มีการอาการอะไรเลย ทำไมเขาอยู่ของเขาได้ นิกกี้บอกไว้ก่อนนะคะ เด็กทุกคนที่คุณแม่เขาพามาหานิกกี้ในเรื่องของการสูญเสียน่ะ เด็กทุกคนยิ้มทุกคน ดูมีความสุขทุกคน แต่พอนิกกี้พูดตั้งคำถามที่เด็กทุกคนร้องไห้ทุกคน แล้วบอกบอกว่าฉันเสียใจมาก ฉันคิดถึงพ่อของฉันมาก แต่ฉันเสียใจไม่ได้ เพราะเดี๋ยวแม่ของฉันเสียใจ โอ้ นิกกี้ น้องๆเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ แต่นิกกี้คิดว่าถ้าหากคุณแม่สังเกตว่าน้องมีอารมณ์แบบนี้นะคะ พอคิดถึงนิกกี้สงสารเด็กๆเนาะนะคะ เวลาเด็กๆมาหารู้สึกสงสารพวกเขา ยิ่งโดยเฉพาะเด็กไทยและเด็กลูกครึ่งนะคะ สงสารเขาว่า เออ เขา เขาจะอยู่ยังไงเนาะ ถ้าเขาไม่มีพ่อหรือแม่คนเดียว <laughs> เพราะฉะนั้นนิกกี้ นิกกี้อยากให้คุณแม่เข้มแข็ง เข้มแข็ง ถ้าหากว่าเราเข้มแข็งไม่ได้นะคะ ขอให้เราหาคนคุย หาคนคุย หาเพื่อนคุยนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ย เวลาเพื่อนของเรามาขอความช่วยเหลือ ขอให้เพื่อนๆอย่าบอกบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวก็ทำใจได้ เข้มแข็งซะ พูดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าเขาเจ็บปวดขนาดไหน สิ่งอย่างเดียวที่เพื่อนคนไทยทำให้กันได้คือรับฟัง แล้วตั้งคำถามเขาซะว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ดูแลตัวเองอย่างไรบ้างนะคะ ตั้งคำถาม แล้วมีอะไรกินไหม ทำอาหารให้เขากินบ้าง ชวนเขามางานบ้างนะคะ แต่อย่าบอกให้เขาเข้มแข็ง เพราะการเข้มแข็งของเขา เขาจะต้องเข้มแข็งด้วยตัวของเขาเองนะคะ เราบอกเขาไม่ได้นะคะ แล้วถ้าหากคุณแม่ไม่มีเพื่อนอยู่ข้างกาย มีคนที่ถูก ไม่มีคนที่ถูกใจคุยด้วย ให้ไปหาพระนะคะ ไปหาพระคุยกับท่านก็ได้นะคะ แต่ขอให้บอกกับตัวเองนะคะ ว่ากระบวนการในการอยู่กับการสูญเสียตรงนี้ ใช้เวลาประมาณหนึ่งปี ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้อง แล้วไม่ต้องมาตั้งคำถามด้วย ทำไมฉันถึงอ่อนแออย่างนี้ ทำไมไม่หายสักที มันหายไม่ได้นะคะ เพราะนี่เป็นเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตาย แล้วถ้าหากมีการเจ็บและก็ตายไปในชีวิตของเรา มันก็มีการพลัดพรากซึ่งเป็นความทุกข์นะคะ ในเมื่อเรามีความทุกข์เราก็ต้องมีวิธีรับมือนะคะ อ่า พอคุณแม่สมมุติคุณแม่ไปวัดนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณแม่ทำคุยได้ คุณแม่ทำตาม เอ่อ วัฒนธรรมประเพณีของเรานะคะ ที่จะต้องมีการสวดมนต์นะคะ ที่จะต้องมีการเอารูปไป เอ่อ ทำพิธีอะไรก็ตามที่วัด ทำไปเถอะค่ะ ทำแล้วสบายใจ ทำแล้วรู้สึกว่า ทำแล้วสามีของเราถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นชาวพุทธ อย่างน้อยเราส่งบุญไปให้เขานะคะ ที่เราทำเขาได้รับเราก็สบายใจนะคะ สวัสดีค่ะ รุ่งรัตดานะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟัง เสร็จแล้วการช่วยลูกอย่างไร กลับมาที่การช่วยลูก ถ้าคุณแม่สังเกตเห็นว่าลูกหน้ายิ้มตลอดเหมือนไม่มีอะไรนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะคะ ดีแล้วต้องถือว่าดีแล้วนะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม่จะทำได้ คุยกับลูกค่ะ บอกให้ลูกรู้ซะว่าลูก บางทีแม่ก็คิดถึงป๊าเขานะ บางทีแม่ก็คิดถึงคุณพ่อของหนู หนูคิดถึงไหมนะคะ และหากเวลาที่คุย คุณแม่อยากจะร้องไห้ คุณแม่ก็ร้องไห้ ทำไมรู้ไหมคะ ถ้าคุณแม่ร้องไห้ คุณแม่เปิดเรื่องคุยแบบนี้ ลูกเขาก็จะเห็นว่า แม่ยอมรับและความเสียใจเป็นสิ่งธรรมดานะคะ แล้วคุณแม่ก็ตั้งคำถามกับลูกว่า ลูกเสียใจไหม ลูกเป็นยังไงบ้าง คุยกันค่ะ คุยกัน แล้วลูกก็จะบอกว่าลูกก็คิดถึงนะคะ ถ้าลูกร้องไห้ เราก็กอดออบปลอบลูกนะคะ โอบกอดลูก แล้วก็ปลอบลูกบอกว่า งั้นร้องไห้ด้วยกันนะ พอร้องไห้เสร็จนะคะ คุณแม่กับคุณลูกนะคะ หายใจลึกๆ แล้วก็ถอนหายใจไป แต่ต่อไปนี้เราจะอยู่ด้วยกันได้นะลูก แม่จะเข้มแข็งเพื่อลูกนะคะ บอกกับลูกเขาซะ แล้วก็ลุกขึ้นไปหาอะไรอร่อยๆทาน หรือทำอะไรที่มีความสุขนะคะ แล้วก็อาจจะตั้งคำถามถามลูกว่าลูก ลูกอยากจะทำอะไรให้พ่อเขาไหม ถ้าน้องๆคนนี้เขาอายุเจ็ดขวบเขายังเด็กเนาะ ลูกเรามาวาดรูปให้พ่อไหมนะคะ อาจจะนั่งวาดรูปด้วยกันนะคะ นะคะ หรือบางครั้งถ้าไม่ได้วาดรูป ก็อาจจะมานั่งดูรูปเก่าๆด้วยกัน ดูแล้วมันอาจจะเจ็บปวดนะ แต่ในความเจ็บปวดมีความสุขนะคะ แล้วเราก็ดึงข้อมูลความสุขออกมาจากภาพในอดีต สวัสดีค่ะปั๊ม สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะที่เข้ามาดูนิกกี้นะคะ ดูกันไว้เผื่อเราเอาไปช่วยเพื่อนคนไทยเราได้นะคะ ถ้าวาดรูปไม่ได้นะคะ แต่ถ้าวาดรูปได้ วาดรูปที่น้องเขาวาดแล้วมีความสุข แล้วพอวาดเสร็จนะคะ อาจจะมีรูปภาพของพ่อเขาตั้งไว้นะคะ แล้วก็เอารูปเนี้ยไปวางไว้ข้างๆ บอกเอาไว้ให้พ่อเขาดูนะนะคะ การทำแบบนี้เป็นการช่วยการ process เรื่องของการสูญเสียบุคคลที่เรารักให้กับเด็กนะคะ แล้วไม่ได้ process อย่างเดียวนะ เป็นการแสดงออกให้ลูกรู้ว่าการที่เราสูญเสียคนที่เรารัก เราไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรได้ เราสามารถวาดรูปได้ เราสามารถทำอะไรก็ได้ แล้ว ส่งไปให้พ่อ เผื่อวันหนึ่งพ่อมาเห็น โอเคไหมคะ นอกจากนั้นแล้วการอธิบายให้ลูกฟังนะคะว่า คุณพ่อมีอาการเจ็บป่วยไปแบบนี้นะ หรือคุณพ่อประสบอุบัติเหตุแบบนี้นะ คุณพ่อจากไปแล้วนะ ถ้าคุณพ่อจากไปคุณพ่อไปไหน นะคะ เด็กๆก็จะถาม นะคะ บอกตามความจริงไปเลยค่ะว่าคุณแม่เชื่ออะไรนะคะ คุณแม่หลายๆคนเชื่อว่าพ่อไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว คุณแม่หลายๆคนเชื่อว่าพ่อไปเป็นเทวดาแล้ว คุณแม่หลายๆคนเชื่อว่าพ่อวิญญาณของพ่อยังอยู่กับเราอยู่ คุณแม่เชื่ออะไรบอกอันนั้นนะคะ ไม่ต้องไปบอกอันอื่น เพราะว่าเวลาถ้าบอกอันอื่นแล้วมันดูแล้วมันก็ไม่เป็นความเป็นจริงนะคะ ท้ายสุดสมมุติว่าคนไทยแบบเรา เรามีความเชื่อในทางด้านศาสนาพุทธ เราก็จะคุยให้เขาฟังค่ะว่าเมื่อวิญญาณของพ่อหนูไปนะ คุณพ่อของหนูยังไม่ได้ไปไหน ในช่วงนี้ สมมติเขาเพิ่งจากไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปสวดมนต์ด้วยกันนะลูก ลูกสวดมนต์ให้ป๊านะ ลูกทำบุญให้ป๊าป๊า ลูกอุทิศส่วนกุศลสอนเขา อาจจะสอนเขาด้วยนะนะคะ เด็กเจ็ดขวบนั่งสมาธิได้แล้ว มามานั่งสมาธิกับคุณแม่ เวลานั่งสมาธิก็สอนให้ลูกแผ่แผ่เมตตาให้พ่อเขา การทำแบบนี้ทราบไหมคะว่าเป็นวิธีที่เป็นกลยุทธ์ที่ดีมากมากสำหรับชาวพุทธของเรา เพราะว่าเรากำลังบอกว่าในการที่เราสูญเสียคนที่เรารัก แต่ไม่ใช่ว่าเราทำอะไรไม่ได้ เราสามารถส่งความดีไปให้เขาได้ เราสามารถส่งบุญไปให้เขาได้ เรายังสามารถช่วยเหลือเขาได้นะคะ ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณแม่เชื่อ แล้วคุณแม่เอาไปบอกน้อง น้องเองก็จะรู้เหมือนกันค่ะว่า ถึงแม้คุณพ่อจะเสีย แต่ เขายังสามารถทำอะไรให้คุณพ่ออีกเยอะแยะนะคะ อันนั้นเรื่องที่เรื่องที่หนึ่งและเรื่องที่สองไปแล้วนะคะ อธิบายคุณพ่อฟังซะว่าอารมณ์เป็นยังไง แล้วคุณแม่ไม่แบบไม่ปกปิดนะคะว่า อารมณ์ควรจะยิ้มและควรจะเข้มแข็งอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ แต่บอกลูกว่าถ้าลูกมีอารมณ์เศร้าลูกร้องไห้นะ ถ้าลูกคิดถึงป๊ามากๆลูกเหงามากๆลูกมาหาแม่นะ แล้วเรามาอยู่ด้วยกัน ถ้าหากลูกมีอารมณ์ไม่เข้าใจอะไร ลูกมาหาแม่เดี๋ยวเราคุยกัน เพราะแม่เองก็เป็นเหมือนกัน การที่บอกว่าเพราะแม่เองก็เป็นเหมือนกัน ลูกเขาจะไม่ปฏิเสธอารมณ์ สิ่งที่เกิดขึ้นในกระบวนของการสูญเสียคนที่รักนะคะ เพราะว่าอารมณ์เหล่านี้เด็กๆก็เป็นนะคะ แล้วการที่เชื้อเชื้อเชิญลูกออกมาพูดแบบนี้นะคะ กระบวนการอยู่กับการสูญเสียของลูก มันจะไม่เนิ่นช้า เพราะเด็กๆหลายคนเนี่ยเขาเก็บไว้ค่ะ เพื่อที่จะเอาตัวอยู่ให้รอด แต่กว่าจะออกมาอาจจะห้าปีหลังจากนั้น อาจจะหนึ่งปีหลังจากนั้น อาจจะสิบปีหลังจากนั้น มันค่อนข้างช้า ถ้าหากมีการ Process การเรียนรู้ที่จะอยู่กับอารมณ์ การระบายอารมณ์เกิดขึ้นเร็วเมื่อไหร่ ดี ที่สุดนะคะ ยิ่งเกิดเร็วยิ่งดี ถ้ายิ่งเกิด ห้า ปีหลังจากนี้มันช้า ถ้ามันช้าก็แปลว่าอะไรคะ แปลว่าในกระบวนการระหว่างที่เขาจะต้องชีวิต เขาจะต้องอยู่ให้ได้เนี่ย มันจะมีการสร้างวิธีการยุทธศาสตร์ที่จะต้องเอาตัวให้รอดเกิดขึ้น พอเอาตัวให้รอดเนี่ย ชีวิตมันค่อนข้างจะเดินทางเป๋ นะคะ มันค่อนข้างจะเดินทางเป๋ เพราะเราไม่รู้ว่าน้องเขาใช้วิธีอะไร โอเคไหมคะ อ่ะ คุยกับน้อง ยอมรับอารมณ์กับน้อง เป็นเพื่อนกับน้อง บอกน้องว่าน้องไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลานะคะ แล้วที่สำคัญที่สุด พอคุณแม่ดูแลใจตัวเองได้ เราอยู่กับตัวเราเองได้ เรามีเพื่อน เรามีวิธีการอยู่เราทำอะไรของเราเองได้แล้วนะคะ วิธีการนี้สำคัญมาก เราจะเป็นตัวอย่างให้ลูกของเราเห็น แล้วเราจะ เป็นผู้ที่ดูแลปกป้องคุ้มครองลูกของเราต่อไป แล้วลูกของเราจะรู้สึกปลอดภัยกับเราค่ะ ลูกของเราตอนนั้นจะรู้ว่า อืม แม่ก็อยู่กับความทุกข์ของเขาได้แล้วนะ ตอนนี้เราสามารถกลับมาเป็นเด็กได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเด็กๆเนี่ย เวลาแม่มีความทุกข์เขาพยายามจะไม่ เขาจะพยายามที่จะกดดันความเป็นเด็กของเขา เพื่อที่เขาจะตัวโตแล้วดูแลพ่อดูแลแม่ได้ ตรงนี้ไม่ดีนะคะ แต่แม่ต้องเข้มแข็ง แต่เสร็จแล้วมีหลายๆคนบอกว่า พี่นิกกี้คะ หนูยังอยู่ไม่ได้ แต่เวลาหนูอยู่กับลูกหนูเนี่ย หน้าหนูยิ้มตลอดแล้วหนูทำตัวเข้มแข็ง นิกกี้จะบอกว่าทราบไหมคะว่าระหว่างความเป็นแม่กับลูกเนี่ยมันมีสายใยที่แน่นแฟ้นมาก แม่รู้สึกอะไร ถึงแม่หน้ายิ้ม ลูกเขาก็รู้สึกเหมือนเรานะคะ ลูกรู้สึกเหมือนเราเลย เพราะฉะนั้นโกหกไม่ไม่ต้องโกหกลูก เสียใจก็บอกเสียใจ โกรธก็บอกโกรธ กำลังทำใจอยู่ก็บอกกำลังทำใจ แต่ขอให้ทำใจด้วยกันนะคะ สิ่งนี้สำคัญมาก เคยมีเพื่อนคนไทยของเราคนหนึ่งสูญเสียสามีที่รักแล้วมารักษากับนิกกี้นะคะ น้องคนนี้อายุสิบขวบ น้องคนนี้ก็เก็บ เก็บ เก็บกด กดดันความรู้สึกของตัวเอง แต่เขาพยายามที่จะดูแลแม่ของเขานะคะ แต่พอท้ายสุดคุณแม่ก็จะต้องมารักษากับนิกกี้นะ เพราะคุณแม่ เก็บกดอารมณ์ไว้ตั้งนาน แล้วคิดว่าตัวเองจะอยู่กับมันได้ ท้ายที่สุดคุณแม่ก็อยู่ไม่ไหว ก็ต้องมารักษากับนิกกี้ แต่พอรักษากับนิกกี้ คุณแม่ก็ต้องมาผ่านกระบวนการ ห้ากระบวนการเนี่ย ที่นิกกี้บอกกับนิกกี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันจะต้องย้อน ย้อน ย้อนยุค พอผ่านไปแล้ว นะคะ คุณแม่ก็ต้องที่คุณแม่พาตัวเองมารักษา เพราะคุณแม่บอกว่าสงสารลูกนะคะ แต่ท้ายสุดคุณแม่หายดี คุณแม่อยู่กับมันได้ ลูกของเขา พอเห็นว่าแม่อยู่กับมันได้ลูกของเขาก็มีความสุข ท้ายสุดตอนนี้ลูกกับแม่เขาก็เป็นเพื่อน นะคะ แล้วก็เป็นแม่ลูกที่รักกันมาก อยู่ด้วยกันวันที่อ่อนแอซึ่งกันและกันก็ดูแลกันนะคะ และพี่คนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้นิกกี้คิดว่าเขาน่าจะมีคู่ครองใหม่นะคะ ซึ่งเขาก็เปิดโอกาสที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข นะคะ เสร็จแล้ว ถ้าหากสูญเสียพ่อทันทีจำเป็นจะต้องพาลูกไปหานักจิตแพทย์ไหม ไม่จำเป็น อ้าว แล้วใครช่วยลูกหนูได้ ตัวหนูเอง ตัวคุณแม่เองค่ะ แต่คุณแม่จะต้องเข้าใจก่อน วันนี้นิกกี้พูดอาจจะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างใหญ่เยอะนะคะ <coughs> และนิกกี้อาจจะพูดไปหลายเรื่อง ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจกลับมาฟังอีกรอบนะคะ แล้วนิกกี้จะหาโอกาส ครั้งหนึ่งที่นิกกี้จะพูดและนิกกี้จะมามีการเขียนชาร์ตให้นะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจกันเห็นตัวหนังสือด้วยมันอาจจะรู้เรื่องได้ง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวนิกกี้จะเอาไปทำให้ โอเคนะคะ ส่วนวันนี้นิกกี้ก็อยากจะบอกบอกว่า เอิ่ม นิกกี้ขอให้คุณแม่นะคะ ที่อยู่ทางบ้าน ผู้หญิงไทยทุกคนที่สูญเสียคนที่รัก นะคะ เด็กๆทุกคนที่สูญเสียคุณพ่อนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกก็ตาม ให้เข้มแข็ง เข้มแข็งแบบไหนนะคะ เข้มแข็งแบบที่ ยอมรับอารมณ์ของตัวเอง เศร้าใจก็ร้องไห้ นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ขออนุญาตไอแป๊บ เศร้าใจก็ร้องไห้ และไม่ต้องปกปิดอารมณ์ กับลูกของเรา อยู่กับลูกของเรานะคะ ดูแลซึ่งกันและกัน นิกกี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สู้ๆ บ๊ายบายค่ะ